ฮุกซ้ายโอ้โหสองทีเข้าลำตัวขึ้นบนแล้วก็แทงลูกนี้ลูกหนักเป็นรอง
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้จับตาดูไว้ดีครับมวยสนุกสนุกเป็น รองคู่เอกของรายการเมื่อ 23 มีนาคม 2562 กางเกงสีแดงนี่ก็คือกริชเพชรรัตนภานุขวามือนี่นะครับโอ้โหแม่หมัดขวานี่หนักๆครับต่อยกระเด็นเลยนักชกจากจังหวัดกระบี่ครับตอนอายุ 19 ปีผู้กาก้าแป๊ะมีนบุรีหันหลังนี่เป็นนักชกจากกัมพูชาครับอายุตอนนั้น 22 ปีต่อให้น้ำหนักให้1 ปอนด์ครับอุ้ยโดนลูกนี้แล้วยังไงจะเสียบเข้าไป โดนลูกนี้ถึงกันนับเลยครับอาจารย์รัชกรดาราพันธ์อ้าวกาก้าพิกัด 125 ขณะที่กริชเพชร 124เอาละครับให้โอกาส เอาขยับเข้ามาแลกแล้วกาก้าไม่มีอะไรจะเสียครับต่างฝ่ายต่างหนักครับนักชกกัมพูชาคนนี้มาเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 ครับประเทศไทยแล้วก็กลับไป ต่อยมวยที่กัมพูชาเอามาดิครับต่อยล้วงลำตัวกริชเพชรล้วงลำตัวขึ้นบนหมัดขยันหนักกว่ากันเตะซ้ายเข้ามากาก้าโอ้ยแม่กริชเพชรก็โยนเข่าแล้วครับแลกกันแล้วสับศอกเข้ามาโอ้โหเดือดจริงๆครับหมด3 ยก โอ้โห มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ นี่ครับอกลำตัวฮวกลำตัวแม่สองทีแล้วก็ขึ้นบนจังหวะนี้จับตาดูแม่แทงลูกนี้เนียนเนียนนิ่มๆครับ ดูอีกทีหนึ่ง เหน็บซ้าย สับศอกขวากลับมาชกกันต่อครับเสียหายเลยครับ3 ยกผ่านโอ้โหนักชกกัมพูชานี่เมื่อ6 ปีที่แล้วครับกาก้าโดนนับ8ไปก่อนมีนั้นต้องเดินลุยอย่างนี้นะครับแต่ว่ากริชเพชรก็ไม่ค่อยเล่นด้วยเลยครับโอ้โห แม่ทำเป็นมวยสากลสมัครเล่นเลยครับฮุกมากนี่แหละครับแล้วก็เตะล่างให้เดินเข้ามานี่เสียเหลี่ยมนิดเล็กน้อยแล้วก็ออกอาวุธนี่แหละครับหมัดหมัดหมัดแยบแยบแล้วก็วนวนซ้ายขณะที่กาก้าแกต้องการอย่างเดียวครับคือนับ8เอานับคืนหรือว่าน็อกเลยครับแต่ว่ากริชเพชรแกก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะครับนี่แหละครับแม่แยบไปต่อยลำตัวฮุกลำตัวขึ้นบนโอ้โหลบกวนไปตลอดเข้ามา เอากาก้าไม่จะทำอะไรครับถีบ ขยับเดินขยับเดินขยับเดินจะสาวหมัดจะต่อยหมัดครับแต่ว่ากริชเพชรแกอย่างเงี้ยตอดไปเรื่อยครับตอดซ้ายตอดขวาอู้โดนนะครับโดนนี่แหละครับขว้างหมัดลูกสักครู่โดนหน้าหงายเหมือนกันถ้าโดนปักเข้าไปนี่เรียบร้อยแต่ว่านี่แหละครับเขี่ยแม่เขี่ยตัดลำตัวบ้างเตะตัดขามั่งเนี่ยเจาะยางมั่งหมดยับหมดยกครับหมด5 ยก กอดคอกันครับนี่แหละครับอ้าวมาดูชูมือแน่นอนแล้วครับไปที่กริชเพชร รัตนภานุครับนี่เมื่อ8 ปีที่แล้วครับได้นับ8ยก3มาดูชัยเป็นไม้มวยไทย7 สีครับ ลวงลำตัว แม่ได้นับ8นี่ สบายใจเลยครับ เลือกออกอาวุธ ขณะที่กาก้าวันนั้นครับเมื่อ6 ปีที่แล้วโอ้โหพลาดนี่ก็ต้องเดินแล้วครับเดินลุยแต่ว่าการเดินลุยโดนจังหวะของกริชเพชรนั้นดักตอดดักเล่นบนลงล่างไปเรื่อยนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ